ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านนาเกต เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา คือชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลสาม และระดับประถมศึกษา คือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ปรัชญาโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม พร้อมคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน คำขวัญโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสองวิถี ควบคู่เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัย ใจพอเพียง สุจริต จิตอาสา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวพรทิพย์ ณ พัทลุง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเกต ได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว โดยจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน กิจกรรมส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม โดยได้พิจารณาจากการศึกษาเอกสารประกอบ ด้วยประเด็นพิจารณา สิบหก ข้อ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว โรงเรียนบ้านนาเกต ได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว โดยมีการรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาวตามเกณฑ์ ผู้บริหาร ครู มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สอง โรงเรียนมีรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว โรงเรียนนำเสนอผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว ในรูปแบบของ VTR โดยใช้เวลา สิบห้า นาที มีเอกสารประกอบการพิจารณาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว จำนวนหนึ่งเล่ม นักเรียนนำเสนอโครงงานคุณธรรมจำนวนหนึ่งเรื่อง ได้แก่ โครงงานเมล็ดคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงชุมชน สาม โรงเรียนได้ดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาว ครบทุกข้อ โรงเรียนบ้านนาเกต ได้ดำเนินยกระดับการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ สอง ดาว โดยแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกิจกรรม จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ได้รับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ สอง ดาว โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ประกาศให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ สอง ดาว มีการรับรองให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ สอง ดาว ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ สอง ดาว โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหารที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการบริหารและด้านการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ ด้านผู้บริหาร ชื่อผลงานนวัตกรรมด้านการบริหาร รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้โครงงานคุณธรรม ด้วยโอชินโมเดล ด้านครูผู้สอน ชื่อผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน ขยะแลกเงินออม โดยนางวิลาวัลย์ผลจรุง มีการสำรวจปัญหา สาเหตุด้านคุณธรรม มีนวัตกรรมแก้ไขปัญหาด้านคุณธรรม จนได้รับรางวัลต่างๆในด้านคุณธรรม ได้แก่ หนึ่ง รางวัลการนำเสนอผลงานภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต ระดับประถมศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสพฐ.สอง นางสาวพรทิพย์ ณ พัทลุง ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นางวิลาวัลย์ผลจรุง ได้รับรางวัลระดับดี การเป็นผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับประเทศ และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ นางปัทมาสัตยพงศ์ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศ และรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านนาเกต มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อย่างเป็นระบบขั้นตอน มีการทำงานทุกขั้น ตามกระบวนการของวงจร พี ดี ซี เอ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ให้คำแนะนำช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษา และให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียน เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณธรรม โดยการนิเทศ กำกับ และติดตามจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ได้แก่นิเทศภายในสถานศึกษา และการนิเทศจากหน่วยงานภายนอก เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ นำผลการประเมินไปใช้พัฒนาการดำเนินงานด้านคุณธรรม ให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ โรงเรียนบ้านนาเกต มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องต่อการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านหลายช่องทาง ได้แก่ Facebook เว็บไซต์ วารสาร แผ่นพับ และกลุ่มไลน์กิจกรรมดีตานีสอง มีการจัดป้ายนิเทศ และทำเอกสาร สื่อสังคมออนไลน์ เผยแพร่กิจกรรมด้านคุณธรรม เจ็ด โรงเรียนสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเกต มีการดำเนินกิจกรรมการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีรายชื่อสมาชิกในเครือข่ายของโรงเรียน เช่น โรงเรียนวัดพมรคติวัน โรงเรียนบ้านตุปะ และเป็นเครือข่ายแม่ของโรงเรียนบ้านนาคอใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาผู้นำเยาวชนคุณธรรม เมล็ดคุณธรรม อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งผลต่อการพัฒนาเชิงพฤติกรรมกับนักเรียนโดยตรง ได้แก่ การอบรมคุณธรรมจริยธรรม ผู้นำเยาวชนมีความเป็นผู้นำ มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดทำโครงงานคุณธรรม ที่สอดคล้องและส่งเสริมต่อการพัฒนาตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ คุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านนาเกต คือมีวินัย ใจพอเพียง สุจริต จิตอาสา นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เน้นการปลูกฝังความมีระเบียบวินัย และนักเรียนโรงเรียนบ้านนาเกต นำเสนอผลงานโครงงานคุณธรรม ขยะแลกเงินออม ในการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ เจ็ดสิบ และนำเสนอผลงานในกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีผลงาน ชิ้นงาน ด้านคุณธรรมของนักเรียน สอดคล้องคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลงานและชิ้นงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น หนึ่ง โครงงานขยะแลกเงินออม เป็นผลิตภัณฑ์จากกล่องนม ถุงนม ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซองขนมต่างๆ สอง โครงงานเศษผ้าน่ารู้ เป็นผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าต่างๆ ที่ไม่สามารถนำไปใช้งานได้ สาม โครงงานสมุนไพร ใจพอเพียง เป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรในชุมชน สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านมีวินัย ด้านความพอเพียง ด้านซื่อสัตย์สุจริต ด้านจิตอาสา นอกจากนี้ นักเรียนกลุ่มเยาวชนเมล็ดคุณธรรม นำเสนอผลงานโครงงาน ขยะแลกเงินออม ในสถานที่ต่างๆ เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง โรงเรียนผู้สูงวัยทักษิณานาเกต และวัดหัวควร ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ เช่น ในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับสพฐ.
สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนโดยการจัดทำนวัตกรรมขยะแลกเงินออมให้ความรู้กับนักเรียนและคณะครูเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นแนวทางในการดำเนินงานการจัดทำผลงานของแต่ละชั้น นำเสนอวิธีการจัดทำนวัตกรรมขยะแลกเงินออมให้กับคณะครูนักเรียนโรงเรียนเดชะปัตนยานุกูลจังหวัดปัตตานีที่มาศึกษาเรียนรู้ดูงานการบริหารจัดการขยะในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกต การนำเสนอกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเช่นโรงเรียนบ้านด่านโรงเรียนบ้านป่าไร่โรงเรียนบ้านบราโอโรงเรียนบ้านดอนเค็ดเป็นต้นและนำเสนอผลงานให้กับคณะกรรมการประเมินสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศตามโครงการการจัดการขยะในชุมชนในพื้นที่อบต.นาเกต สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูในโรงเรียนอื่นครูมีการสร้างเครือข่ายของครูโดยการเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.กลุ่มนาเกตพัฒนามีการส่งข้อมูลต่างๆเพื่อเผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างๆในกลุ่มเครือข่ายมีการดำเนินการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนโดยมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแกนนำผู้ปกครองแกนนำนักเรียนแกนนำครูและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมโรงเรียนบ้านนาเกตได้จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีปฏิบัติตนโดยไม่ขัดกับกฎหมายวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมและสรุปผลการดำเนินงานโครงการด้านคุณธรรมเช่นโครงการวันสำคัญกิจกรรมวันไหว้ครูโครงการโรงเรียนวิถีพุทธโครงการคุณธรรมสพฐ.โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและความมีวินัยกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสารวมไปถึงโครงงานชั้นเรียนของแต่ละชั้นเป็นต้น สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ระหว่างโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเกต รับสมัครกลุ่มนักเรียนเยาวชน เมล็ดคุณธรรม มาทำกิจกรรมด้านคุณธรรมของโรงเรียน มีนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และได้ทำการคัดเลือกกลุ่มนักเรียน ขึ้นมาปฏิบัติกิจกรรมเพื่อขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยการจัดค่าย คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน และมีการขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆ สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด จากการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ คุณธรรมด้านการมีวินัย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหกศูนย์ คุณธรรมด้านใจพอเพียง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสาม คุณธรรมด้านสุจริต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสาม และคุณธรรมด้านจิตอาสา คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหกศูนย์ รวมทั้งสี่ด้าน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสามแปด นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยโครงงาน ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เน้นการปลูกฝังความมีระเบียบวินัย เช่น ว่ายงาม สลามสวย การวางรองเท้าเป็นระเบียบ การเดินไปเรียนเป็นระเบียบ ห้องเรียนสะอาด นักเรียนมีมารยาทที่ดีงาม รู้จักการคัดแยกขยะ มีความซื่อสัตย์ ช่วยเหลือคนอื่น มีจิตอาสา รู้จักการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้สิ่งของต่างๆให้เกิดประโยชน์ ประหยัด อดออม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่เครือข่ายคุณธรรม เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี
สร้างความรุ่งเรือง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่อง มูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อนามพระเลืองยุวสถิรคุณ